ไป คนแม่ต่อไว้ คนจับไว้
ตั้งขึ้นตั้งหัวขึ้น
โอเคคุณยาย
โอเค
ไปบ่ได้หรอกไปบ่แพ้ดอกมันจะพากันตกน้ำ
แสนกว่าที่สอง
แม้เวลานี้ไทยมีเครื่องมือใหม่คือ Cell Podcast นะคะที่สามารถเตือนประชาชนก่อนภัยมา แต่สุดท้ายยังเห็นภาพหนีไม่ทัน บางรายยังเสี่ยงทั้งชีวิตนะคะและทรัพย์สิน รอบนี้ไม่เพียงแต่ถูกคาดหวังนะคะผ่านนโยบายด้านภัยพิบัติของนายกอนุทินเท่านั้น แต่การนั่งหัวโต๊ะมหาดไทยยังถูกคาดหวังให้ท้องถิ่นจัดการการรับมือภัยพิบัติได้ทันเวลามากขึ้นนะคะ จริงๆแล้วอยากจะชวนคุณผู้ชมนะคะมาดูว่าน้ำท่วมรอบนี้ท้องถิ่นวิเคราะห์สถานการณ์ไม่ได้ทั้งหมดค่ะ ข้อมูลไปไม่ถึงนะคะ แม้ว่าเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ที่ไทยมีอย่างเช่น Thai Water นะคะ ชี้ชัดว่าน้ำมาแน่มีข้อมูลแน่นะคะ แต่ว่าชุมชนทำไมยังรับความเสี่ยงไม่ได้ ปัจจุบันนี้มีกว่า 20,000 กว่าชุมชนนะคะ ที่เป็นชุมชนเสี่ยงภัยพิบัติขณะเดียวกันนะคะ ชุมชนที่รับมือได้มีเพียง 200 ถึง 300 ชุมชนค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ชมนะคะ มาดูแนวโน้มว่าต่อจากนี้ไปไทยได้รับผลกระทบแบบนี้ระบบเตือนภัยเป็นอย่างไร มาดูเรื่องของระบบเตือนภัยบ้านเราในเวลานี้นะคะ ชี้ชัดนะคะ ข้อมูลเราในเวลานี้คือระบบข่าวสารของข้อมูลปภ.ผ่านการแจ้งเตือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลผ่านการแจ้งเตือนทางผ่านของระบบไลน์เสียงตามสายนะคะ แล้วก็ส่งต่อสู่ประชาชนรวมถึงศูนย์ข้อมูลน้ำทั้งจังหวัด ผู้นำท้องถิ่นหรือ Cell Broadcast เข้ามา support เตือนฉุกเฉิน แต่เวลานี้การแจ้งเตือนจริงๆ กลับพบว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ช่องทางการเตือนภัยนะคะ แต่อยู่ที่ว่าใครเป็นคนเตือน เตือนด้วยข้อมูลชุดไหนและเตือนอย่างไรมากกว่าค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ แนวโน้มของสถานการณ์ต่อจากนี้คนที่อยู่หน้างานจริงๆแล้ว อย่างเครือข่ายชุมชนที่ทำงานด้านภัยพิบัติ สะท้อนว่าหน่วยงานภาครัฐนั้นต่างคนต่างทำขณะที่ข้อมูลมาถึงชาวบ้านนะคะ ก็ช้าบางครั้งนะคะ เลยเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงไปตามภัยที่เกิดขึ้นจริง เพราะว่าขณะนี้เรายังขาดคนวิเคราะห์ข้อมูลได้จริงค่ะ
ตอนนี้มันต่างคนต่างวิเคราะห์ วิเคราะห์ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ก็มันจะมีผลกับการอพยพการเตรียมรับมือ เพราะเราหลายหน่วยงานมากนะครับการวิเคราะห์ก็ผิดบ้างถูกบ้างก็เป็นธรรมดานะครับเพราะว่าธรรมชาติมันค่อนข้างที่จะวิเคราะห์ยากแต่มันต้องมีหน่วยหลักๆ ที่สามารถ ภายใต้คำว่า ต้องหนีตอนไหน ใช่ไหมครับแล้วใครเป็นคนบอกให้หนีแล้วหนีไปอยู่ไหน ไอ้เรื่องนี้ทั้งชุมชนและหน่วยนโยบายต้องเป็นคนกำหนด
ณเวลานี้เราจะแก้ปัญหาที่หน่วยงานต่างคนต่างทำอย่างไร เพื่อให้มีระบบเตือนภัยที่มีประสิทธิภาพ วันนี้เราหวังนะคะว่านายกรัฐมนตรีนั้นนะคะ เมื่อนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะมันนั่งหัวโต๊ะมหาดไทยรวมถึงเป็นนายกด้วยนะคะ ต้องกำชับท้องถิ่นให้สนใจเรื่องนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นช่องว่าง ขณะเดียวกันจะต้องสนใจฝ่ายปกครองช่วงเวลา 4 เดือนสั้น ๆ นี้ คือสิ่งที่ทำได้โดยไม่ต้องออกแรงค่ะ หรือจะต้องออกงบประมาณมากแค่ไหน แต่ว่าต้องเริ่มลงทุนกระชับความเรื่องของความเข้มงวดในการจัดการภัยท้องถิ่นนะคะ สร้างองค์ความรู้ให้คนในท้องถิ่นให้มาก ๆ เพราะว่าจุดนี้เราขาดคนวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ ซึ่งการขาดคนวิเคราะห์ข้อมูลนี้นะคะทำให้ระบบเตือนภัยของไทยนั้น ยังเข้าถึงกลุ่มชุมชนได้ไม่ชัดเจน หากมีผลกระทบเกิดขึ้นตอนนี้การรับมือก็แทบจะไม่ทัน จริง ๆ แล้วคงต้องจับตาดูนะคะว่านโยบายการวางระบบเตือนภัยรอบนี้ จะใช้งบเพิ่มหรือไม่ในการจัดการระบบ หรือแม้แต่การใช้ให้ตรงจุดหรือไม่นะคะ เพราะถ้าหากว่าดูในเวลานี้จะพบว่าแนวโน้มของการจัดการภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนั้น ยังคงมีเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลที่ต่างคนต่างทำแต่ถ้าหากว่าเราจะต้องเพิ่มงบนั้นนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนี่ยที่จริงมันทำได้ก่อนหน้านี้ การบริหารสั่งการของข้าราชการไปยังกระทรวงมหาดไทยน่าจะทำได้เร็วกว่า ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนใน 4 เดือนนี้ค่ะ